ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงความรักกับ Alvisoat My Tarot นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่พยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ให้กับชาว 12 ราศีทุกๆท่านนะคะ โดยการอ่านมันเป็นการอ่านโดยรวม General Reading มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้เนาะมันเป็นดวงโดยรวมเพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไป อะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ โดยการอ่านของโอ๊ตมันจะเป็นการอ่านแบบตะวันตกนะคะ ก็คือเราจะยึดถือหลักตะวันตกก็คือโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะก็คือการแบ่งลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์จะเป็นแบบตะวันตกหมดเลย แต่ถ้าใครดูแบบไทยมาหรือว่าอินตามโหราศาสตร์ไทยมาก็สามารถดูควบคู่กันได้ถ้าพลังงานจากหน้าไพ่มันเหมือนกับของคุณ คุณก็สามารถรับชมกันต่อได้ เหตุการณ์หน้าไพ่อาจจะสลับคลาดเคลื่อนกันได้ทางเป็นคลาดเคลื่อนทุกๆอย่างคลาดเคลื่อนได้หมดเพราะมันเป็นดวงส่วนในดวงโดยรวมเนาะ โดยการอ่านของโอ๊ตก็จะแบ่งวันนี้เป็น2 route ก็คือคนโสดกับคน คุยความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่คนมีประเด็นจะอยู่อีก route หนึ่งรายละเอียดต่างๆสามารถคลิกดูได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คนโสดก่อนดีกว่า คนโสดสถานการณ์ความรักคนโสดของชาวราศีธนู เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ในอดีตของคุณมันเจออะไรมาบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีการพบเจอใครบางคนที่ถูกใจค่ะในเรื่องของความรักเลยขึ้นไพ่พลังงานของ8เหรียญ พบเจออะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าถูกอกถูกใจสนอกสนใจเข้าในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะไปเจอใครบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะพัฒนาต่อได้นะมีการเริ่มพยายามจีบพยายามเข้าหาเขามากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ คนโสดเริ่มรู้สึกว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงของการที่ in love ค่ะ มี คิวปิดน้อยนะคะ คิวปิดน้อยเขาค่อนข้างที่จะแบบว่ายื่นโอกาสดีๆมาให้กับคุณในช่วงเวลานี้ไพ่เลยออกมาจะบอกว่าเหตุการณ์ความรักมันเป็นไพ่ของ The Star ที่อยู่ในรูปแบบของการที่คนสองคนต้องรู้จักใจเย็นๆรู้จักแบบตัวคุณต้องรู้จักใจเย็นๆก่อนที่จะเข้าหาคนคนนี้มันเป็นการที่พบเจอคนถูกใจแต่ว่ายังไม่กล้าเข้าหาเขาในอดีตอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ที่คุณรู้สึกไปพบเจอเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูฐานะการเงินฐานะที่บ้านเป็นคนค่อนข้างจะดีแล้วก็เป็นคนที่ฐานะสังคมก็ดีเช่นกันแต่ว่าเหตุการณ์รู้สึกว่าตัวคุณยังไม่กล้าที่จะเปิด relation หาเขามากเท่าที่ควรมันยังเป็นรูปแบบของการที่เก้งๆกังๆในเรื่องของความรู้สึกอยู่ในช่วงเวลานี้แต่เรามองว่าเหตุการณ์ความรักของคุณเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการที่ มองอยู่เฉยๆยังไม่กล้าเข้าไปจีบอะค่ะ Knave of Wands ขึ้น มีไพ่ Knave of Wands ขึ้นแล้วก็ Queen of Pentacles กับไพ่ของ9เหรียญเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่ยืนอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ มีโอกาสเข้ามา คุณหลับ คุณยังแบบว่ายังไม่รู้สึกตัวที่จะเอาความรักในตอนนี้ ก็เลยออกไปที่ในรูปแบบของการที่ดูเฉยๆ ไม่รีบร้อน มันยังอยู่ในรูปแบบของการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเข้าไปจีบแบบแต่จริงๆจังๆ ก็เลยได้แค่มองอะไรอย่างเงี้ย ขอดูหน่อยว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ในช่วงเดือนพฤศจิกาคุณจะสมหวังไหม เขาจะสมหวังไหมคะ ชาวราศีธนูเนี่ย คนโสดเนี่ย6เหรียญค่ะ เรามองว่าเขาเป็นคนที่เรามองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอะได้พบเจอแล้วแหละ คนที่ใช่ของคุณอะ ความรักความสัมพันธ์อาจจะได้พบเจอแล้วแหละ แล้วก็มีการเข้าหากันนะ แต่ว่ามันต้องเข้าหาดีๆหน่อยแหละ มันต้องเข้าหากันดีๆหน่อยแหละ เพราะว่ามันเป็นไพ่พลังงานของ The Hermit คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง หรือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยังดูแบบว่า ไม่ค่อยอยากจะมีความรักเท่าไหร่ เหตุการณ์ถามว่าเขามีความรักของเขาอยู่แล้วยัง แต่ว่าไพ่หนึ่งถ้วยมาแสดงให้ถึงว่าคุณจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้ เป็นไพ่2เหรียญ และเป็นไพ่พลังงานของ 4ไม้เท้า 3ถ้วย เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์มันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ไปในทางที่ดี คนสองคนจะเริ่มมีการแบบว่าพัฒนา relationship เรื่องของความรักเกิดขึ้น มีการ reaction ในหลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกเปิดใจให้กับคุณพอสมควร แต่มันอาจจะอยู่ในรูปแบบของการที่สานสัมพันธ์เริ่มจากพี่น้องและเพื่อนไปก่อนแรกๆ อาจจะมีการเข้าหาด้านนี้ไปก่อนแล้วค่อยมีการพัฒนากันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูหน่อยว่าเหตุการณ์ความรักของคุณเนี่ย เอาคำบทสรุปจะว่ายังไง บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อ บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อ ไพ่10ไม้เท้าค่ะ มีการเข้ามาของใครบางคนเกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่าได้พัฒนากันต่อ10ไม้เท้านี้ได้ปล่อยวางกับสิ่งที่มันรู้สึก toxic แล้วได้มีการจีบกันหรือว่ามีการพูดคุยเป็นไพ่พลังงานของ The Magician มีการวางแผนการพูดคุยแล้วก็การพัฒนาในเรื่องของความรักเมื่อกี้นี้เขามีการปล่อยเหยี่ยวแล้วเขาก็กลับมานั่งอยู่เฉยๆมันเหมือนเป็นการที่คุณเริ่มที่จะรู้สึกว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่โอเคฉันจะเริ่มจีบคนคนนี้แต่ว่าการเข้าหาเขาฉันอาจจะต้องวางแผนนิดนึงไพ่ The Emperor ทุกอย่างมัน success ในแบบของมันคุณจะได้พบเจอคนที่ใช่และคุณจะได้เลือกสิ่งที่ดีสำหรับคุณในเรื่องของสิ่งที่คุณจะเข้าไปหาหรือว่าสิ่งที่คุณรู้สึกโอเคความรักความสัมพันธ์มันจะ success มากขึ้นขอแค่คุณใจเย็นๆแล้วค่อยๆเดินเกมของคุณในรูปแบบของการที่ไม่ต้องรีบร้อนนะคะถามว่าเขามีคนอื่นหรือว่ามีคนที่แอบชอบอย่างเรามองว่าอย่างคนคนนี้เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงและค่อนข้างที่จะดูรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องของความรักเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้างานและจริงจังกับชีวิตนะคะ ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance หน่อย Romance Angel Oracle Card เนี่ยอยากบอกอะไรกับเรา ไพ่ของตัว Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา Pay attention to the respect ทุกอย่างจะมีการเข้ามาหากันขอให้คุณใจเย็นๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่น่ารักเหมาะที่จะเจอความรักอยู่แล้ว แต่ว่าในตอนนี้คุณจะต้องใจเย็นๆ ด้วยความที่คุณเป็นคนร่าเริงกับชาวราศีธนู คุณจะดึงดูดคนที่ใช่ แล้วก็ความเป็นตัวเองของคุณจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าค้นหาและอยู่ด้วยแล้วสนุก มันจะเป็นแรงดึงดูดที่เป็น attention ดีๆเข้ามา ไพ่เขาเลยบอกว่าเมื่อการที่คุณเป็นตัวเอง เมื่อคุณทำหลายๆอย่างที่เป็นตัวเองมากขึ้น การร่าเริง การเข้าหาคนง่าย แล้วก็เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง มันทำให้คุณจะได้พบเจอความรักที่ดีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ตัวคุณค่อนข้างจะรู้สึกกล้าๆกลัวๆในการเข้าหาเขา ก็อาจจะต้อง relax หน่อย เอาความที่คุณเป็นคนที่ friendly ความที่คุณเป็นมิตรกับชาวบ้านเนี่ย เข้าหาเขาก่อน ในรูปแบบของการที่ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องรีบเข้าไปจีบเขา ทำความรู้จักนิสัยท่าทาง แล้วก็ทำความรู้จักแบบให้แบบว่าคนสองคนรู้จักค่าหน้าค่าตากันก่อนว่า เฮ้ย ฉันชื่อนี้นะ คุณชื่อนี้ใช่ไหม คุณกับฉันนี่มันมีอะไรหลายอย่างคล้ายๆกันแล้วแบบว่าคุยเล่นกันแบบว่าให้มันเป็นเรื่องของการเป็นมิตรเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นพี่น้องกันไปก่อนแล้วค่อยจีบกันก็ได้ เพราะเหตุการณ์ความรักมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเช่นไพ่พลังงานของใบนี้ค่ะ Pay attention to respect ใจเย็นๆ ทุกๆอย่างมันต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป รีแลกซ์ตัวเองทำตัวให้ร่าเริงเข้าไว้แล้วคุณจะได้เจอความรักที่ดี มีคนคอยแผนสอนความรักดีๆให้กับคุณอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่น่ารักเหมาะที่จะเจอความรักอยู่แล้วไพ่ attention มันเป็นเรื่องของการที่ดึงดูดสิ่งที่ใช่เข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะได้พบเจอใครบางคนที่ถูกใจ แล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์ลง พัฒนาความรักความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น ช่วงนี้อาจจะแบบรู้สึกพูดติดๆขัดๆหน่อยนะ เพราะว่าอัดกันตอนกลางคืน ขอดูไพ่พลังงานของตัว ลัคนาหน่อย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีอะไร ราศีเลโอ ราศีสิงห์ ลิบบ้าคนราศีตุล Aries ราศีเมษ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ในราศีดังต่อไปนี้นะจ๊ะ ราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีเมษ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ไปกันต่อ สถานการณ์คนคุยความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่คนมีประเด็น เหตุการณ์ความรักในอดีตของคุณเจออะไรมาบ้าง เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณเจออะไรมาบ้างเจ้าขา ไพ่ของตัว Temperance ไพ่ของพลังงาน หกไม้เท้าไอ้หกถ้วย ไพ่ของพลังงาน3ถ้วย ไพ่พลังงานของตัว Page of Cups จัดไพ่ดีๆก่อน ไพ่พลังงานของตัว Lover ค่ะ Chariot Knave of Pentacle เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตคุณน่าจะไปพบเจอใครบางคนที่ถูกใจเป็นไพ่ The Lover เป็นรักทางไกลจากสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้ เป็นคนที่อายุค่าหน้าค่าตาเขาไล่เลี่ยกับคุณไม่ได้ห่างกันมาก ไพ่ของ Three of Cups มันดูรู้สึกว่าคนสองคนมีอะไรหลายอย่างคล้ายๆกัน Temperance เลยอยากจะสานต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไพ่หนึ่งถ้วยเลยรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกถูกอกถูกใจพอสมควร เหตุการณ์ความรักในอดีตที่รู้สึกว่า period นี้มันค่อนข้างจะดูรู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างที่คุณรู้สึกโอเค คุณรู้สึกชอบนั่นก็คือไพ่พลังงานของอัศวินถือเหรียญที่มาในรูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ค่อยจะแบบ กล้าเปิดอกเปิดใจคุยกันเท่าไหร่ แต่ว่าเหตุการณ์ความรักครั้งนี้อ้นมองดูแล้วว่ามันน่าจะไปได้สวยนะ แต่ขอให้คุณใจเย็นๆในเรื่องของการเข้าหากันหน่อย อาจจะเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่ผ่านมาคนสองคนอาจจะมีการที่แบบว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกัน ไม่ค่อยได้ติดต่อกันและกันเท่าไหร่ เพราะมันเป็นเรื่องพลังงานที่มันมีอะไรที่ต้องไปทำกัน บางท่านอาจจะมีเรื่องของงานยุ่ง บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามีเรื่องนู่นเรื่องนี้ต้องไปทำเลย ไม่ค่อยได้แบบว่าพัฒนากันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ คนมีคู่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ รักทางไกลอาจจะเป็นช่วงของการที่รอคอยการพูดคุยรอคอยอะไรบางอย่าง เพราะว่า timing timeline มันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ ก็เลยมีการต้องแบบว่า ค่อนข้างที่จะต้องแบบปรับตัวพอสมควรในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่มองดูแล้วว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันยังมีอะไรที่ดูรู้สึกว่า ตัวคุณยังเก็บมาคิดมากในเรื่องของความรักทางไกลนะคะชาวสำหรับคนที่มีคู่ ที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย คุณค่อนข้างจะระแวงคู่ครองพอสมควร แต่เหตุการณ์ความรักครั้งนี้อ้นมองดูแล้วว่ามันก็ค่อนข้างจะไม่ได้มีอะไรที่หนักอึ้งเท่าไหร่ ทุกอย่างมันค่อนข้างจะแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปในแบบของมันเนาะ ไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันเป็นเรื่องของการที่คนสองคนไม่ค่อยได้คุยกันแล้วก็ต้องยืดหยุ่นในความสัมพันธ์แล้วก็ส่วนเรื่องของรักทางไกลรักที่เป็นแบบว่ารักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ดูรู้สึกว่าถูกอกถูกใจกันแหละแล้วได้พูดคุยกันแต่ว่ามันก็มามาหายหายทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยจะเอาไงต่อกับคนคนนี้ดีจะไปต่อดีไหมหรือจะพอแค่นี้ดีทั้งที่แบบว่ามันเพิ่งเริ่มคุยกันนะคะ ขอดูไพ่พลังงานของตัว ในช่วงเดือนพฤศจิกาหน่อยพฤศจิกาความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้น10ดาบค่ะใจเย็นๆนะเดี๋ยวลองดูไพ่ใบอื่นก่อน Seven of Pentacles ไพ่ The Sun Queen ถือถ้วย5เหรียญ สี่ถ้วย เก้าดาบเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดใจกันหรือว่าไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นรักทางไกลที่มีปัญหากันหรือว่าคนบางคนที่ดีลกับชาวต่างชาติอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงเพราะไพ่10ดาบกับไพ่9ดาบมันเป็นเรื่องของความเครียดที่บางทีเราอาจจะคิดไปเองก็ได้พยายามใจเย็นๆพยายามรีแลกซ์มันออกก่อนเจ็ดเหรียญคุณมองถึงความมั่นคงในเรื่องสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์แนวโน้มที่จะพัฒนากันต่อมันค่อนข้างจะดูรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ขนาดนั้นไหมเพราะว่าตัวคุณก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแล้วไม่ค่อยที่จะแบบว่า reaction ระหว่างกันเท่าไหร่ พลังงานของตัวควีนถือถ้วยกับพลังงานของ5เหรียญเลยเป็นรูปแบบของการที่อาจจะต้องใจเย็นและยืดหยุ่นกันนิดนึงทุกๆอย่างมันมีขั้นมีตอนของมันแต่มองดูแล้วว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไม่จบลงหรอกแค่อาจจะต้องใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆปรับกันนิดหน่อยส่วนเรื่องของอารมณ์อาจจะต้องระวังให้มากๆชาวราศีพิจิกช่วงชาวราศีธนูช่วงนี้อาจจะต้องใจเย็นๆชาวราศีธนูช่วงนี้ต้องใจเย็นๆอาจจะต้องค่อยๆแบบว่าทำอะไรหลายอย่างที่ดูไม่เครียดมากเกินไปหาเวลาพักผ่อนมากอะไรเนี่ยอารมณ์มันก็จะอ่อนไหวได้ง่ายในช่วงนี้แต่มองดูแล้วว่าในเดือนพฤศจิกาก็จะมีเรื่องของอีเวนท์ที่ต้องเตือนก็คือในเรื่องของการพูดคุยกันที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันช่วงประมาณต้นเดือนก็คือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7เนี่ยต้องดูระวังดีๆส่วนวันที่กลางๆเดือนก็น่าจะเริ่มแบบโอเคกลับมาเหมือนเดิมแล้วในเรื่องของความรักเรามองว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นเรื่องของการพ่วงถึงเรื่องของในอดีตด้วยว่าคนสองคนขาดการติดต่อกันไปแล้วยังไม่กลับเข้ามาพูดคุยแล้วเครียดก็ได้ทำให้คุณเฟลทำให้คุณนอยทำให้คุณรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้ไปต่อในเรื่องของความรักครั้งนี้แล้วแต่ว่ามันยังไปต่อได้นะเพราะว่าควีนถือเพราะว่าไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้คือการกลับเข้ามาพูดคุยกันแต่มันก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์การทะเลาะกันหน่อย ไพ่กระโดดเลย นั่นแหละ ขอดูไพ่พลังงานของตัวเอาคำหน่อย เอาคำบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะ เอาคำบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อ เห็นไหมไพ่พลังงานของสองไม้เท้าการรอคอยทุกๆอย่างมันมีการรอคอยของมันมันได้สิ้นสุดลงไปแล้วคนสองคนได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งแค่ขอให้คุณใจเย็นๆชาวราศีธนูทุกๆอย่างมันมีขั้นมีตอนของมันเมื่อคุณได้เปิดใจคุยกันความรู้สึกข้างในก็จะกลายเป็นเรื่องของสิ่งที่คนสองคนเข้าอกเข้าใจกันดีคนสองคนจะต้องมีการเข้าอกเข้าใจกันอยู่แล้วเพราะว่าต่างๆนานาค่อนข้างจะผ่านอะไรหลายอย่างมาด้วยกันเมื่อก่อนคุณห้อยหัวรอคอยอะไรบางอย่างตอนนี้เขาค่อนข้างจะกลับมาแล้วก็ดูแลเอาใจใส่คุณแล้วเหตุการณ์เขาเลยบอกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์น่ะมันจะต้องยืดหยุ่นกันไปก่อนถ้ามีปัญหากันต้องค่อนข้างจะใจเย็นอย่าให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันเกิดขึ้น ไพ่พลังงานมันจะเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องใจเย็น สุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนก็จะได้กลับเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้ง ขอแค่คุณใจเย็นๆในเรื่องของความรู้สึกที่มีให้กันในช่วงเวลานี้ คนสองคนจะได้ปรับความเข้าใจกันได้ คือคนสองคนจะต้องเคลียร์พลังงานลบๆออกก่อนแล้วค่อยมาเจอความรักที่มันดีขึ้น ไพ่ของเด็กถือถ้วยเลยรูปแบบของการที่ทุกอย่างมันได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่อารมณ์ของคนสองคนก็ยังไม่ได้คอนเนคกัน 100% ก็จะต้องมีการค่อยๆใจเย็นๆแล้วค่อยๆพูดคุยกันก่อน ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance หน่อย ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเราจ๊ะ Calling your soulmate สิ่งที่ใช่มันก็คือสิ่งที่ใช่ คนที่ใช่ก็ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา soulmate ไพ่ไม่ได้อวยนะ ฉันไม่ได้เปิดไพ่อวยนะ ไพ่มันขึ้นมาเอง Pay attention to respect สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เขาบอกคำแนะนำว่าทุกๆอย่างคนสองคนจะได้ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหากัน คนที่รอคอยเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเหตุการณ์ที่มันย่ำแย่ ก็จะได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง Pay attention to respect มันเป็นเรื่องของการ relax ปล่อยวาง soulmate คือความเข้าใจกันของคนสองคนเคมีที่ตรงกัน Calling in the your soulmate มันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่สองคนเริ่มสื่อสาร เริ่มเปิดใจคุยกันมากขึ้นถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เราได้พัฒนาต่อในเรื่องของความรักที่มันมีปัญหากัน ได้เรียนรู้แล้วได้แก้ไขในจุดที่ผิดพลาดระหว่างกันนะคะ ขอดูไพ่พลังงานของตัว ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีอะไรเอ่ย สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยเด้อ ราศีมีน Pisces ราศี กุม Aquarius Taurus ราศีพฤษภลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะจ๊ะ ราศีมีน ราศี กุมและราศีพฤษภสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ โอเค จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ให้กับชาวราศี ธนู ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกัน หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะ อันไหนตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษจริงๆ เพราะไม่ได้รับรู้ว่าปัญหาส่วนตัวของแต่ละท่านเป็นอย่างไรเนาะ เรามีการเปิดไพ่แบบเป็นการไลน์ให้เฉยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า